สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะมีโมทีฟดอกไม้เล็กๆมาฝากนะคะ เป็นแบบนี้นะ แต่ว่าเพื่อนๆจะทำเป็นวงกลมเป็นเอ่อคล้องได้เป็นวงกลมก็ได้นะคะแต่แอดมินจะใช้โซ่หกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะแต่แอดมินก็จะเปลี่ยนแบบนิดหน่อยนะคะพอทำโซ่หกแล้วนะคะต่อไปก็จะทำนี่ค่ะจะคล้ายแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สอง สี่ หก แปด แปด สอง สิบหก ก็จะทำ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ควักธรรมดาแปด แปดหลักนะคะ ใช่ไหม แปด สอง สิบหกเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะ ใช่ ทำควักธรรมดาแปดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแบบนี้นะคะแพทเทิร์นนี้นะ อันนี้แอดมินก็ทำต่อไปได้แล้ว อรอบอกแล้วนะคะ รอบอกก็ประมาณไซส์สามสิบแปดนะคะ อย่างนี้ค่ะไซส์สามสิบแปดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ้าวต่อไปนะคะ ขึ้นต้นโซ่หกนะคะ อย่างนี้ค่ะ แต่แอดมินจะทำเอ่อ เขาเรียกอะไรนะเปลี่ยนแบบนิดหน่อยนะคะสาม สี่ ห้า หกพอได้หกอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะก็ทำเป็นวงกลมนะคะ จะได้แบบนี้แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่หนึ่ง แล้วต่อไปทำควักธรรมดานะคะ ควักธรรมดาแปดหลัก นะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ควักธรรมดาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็ถึงจุดเริ่มต้น ที่เราทำโซ่หนึ่งไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ทำสี่ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่สาม หนึ่ง สอง สามเป็นหลักแรกนะคะเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาเก็บ นะคะ แล้วต่อไปก็ทำโซ่อีกสามเป็นขั้นกลางนะคะหนึ่ง สอง สาม แล้วต่อไปเพื่อนๆก็ทำให้ได้ครบทุกหลักเลยนะคะให้ได้แปดหลักแล้วก็โซ่ขั้นกลางสามนะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำ F อย่างนี้ค่ะแล้วก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่ ขั้นกลางแล้วก็ทำ F นะคะ ทำให้ได้ครบทั้งหมดแปดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้แบบนี้ สอง สี่ หก แปด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำโซ่สามนะคะ แล้วก็นับขึ้นไป สาม หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เอ่อ เพื่อนๆทำโซ่หนึ่ง อย่างนี้ แล้วต่อไป อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปทำโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำ F อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม พอได้สามอย่างนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ทำรวบหมด จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปทำโซ่สาม นะคะ แล้วก็มาทำ X ให้ตรงจุดอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะตรงจุด แล้วต่อไปโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วต่อไปทำ F สามหลัก แต่ว่าเรายังไม่รวบหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบพร้อมกัน แล้วต่อไปก็โซ่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ นี่ แพทเทิร์นในรูปนี้เลยนะคะ แอดมินจะทำทรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อ่า ต่อไปก็โซ่สามเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม ไฟ อุ๊ย หล่น อ่า ก็ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยว พอได้แบบนี้ โซ่สามแล้วนะคะ ต่อไปก็ทำ F เหมือนเดิมนะคะ ให้ครบทุกช่องนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็รวบหมด แล้วก็โซ่ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวแอดมินทำให้ถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ พอเราทำ เอ่อ F สามหลักแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ F สามหลักแบบนี้แล้วนะ พอเรามาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เราก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งทำ F นะคะ แล้วก็มาช่องนี้ จิ้มไปในช่องนี้แล้วก็ทำ F แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ ก็จะได้รวมทั้งหมดเป็นอย่างนี้ สี่หลัก แล้วเราก็รวบหมดเลยอย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะ แล้วต่อไปเพื่อนๆก็ขึ้นต้นโซ่หนึ่ง สอง สาม พอได้สามแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วต่อไป ได้สามแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็เอานิ้วด้านเอ่อ จิกเอาไว้ แล้วก็ทำโซ่อีกสาม ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆทำ F สองหลัก นับขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม หลักที่สามอย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆทำ F หลักที่หนึ่ง หลักที่สองก็จะได้รวมกับไปที่เราทำโซ่ไว้แล้วก็เป็นสามนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้สามแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆทำ นี่ เดี๋ยวอย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำ F ช่องนี้ค่ะ ช่องตรงนี้เห็นไหมคะ ช่องนี้ ช่องนี้ค่ะ ทำ F ไปเลย อย่างนี้นะคะ F ไปก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พอได้สามเสร็จ เพื่อนๆทำ F สองหลักในช่องนี้ หนึ่ง สอง พอได้สองเสร็จนะคะ เพื่อนๆทำ F ในช่องนี้ อย่างนี้ค่ะ ก็จะทำไปอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วต่อไปเพื่อนๆก็ทำโซ่สาม แล้วก็ทำ F ในช่องนี้ อย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆแบบนี้ มันก็จะวนไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเหมือนกับตัวนี้นะคะ ที่แอดมินทำ นี่ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ อย่างนี้นะคะ แต่อันนี้แอดมินทำกอประกาศสาม นี่ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆทำสองตามแพทเทิร์นเลยก็ได้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะ แล้วต่อไปก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำ F ในช่องนี้ ก็จะได้หนึ่ง สอง แล้วต่อไปก็ทำ F ในช่องนี้ ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ที่เราทำไว้นะคะ ก็คือนับขึ้นไปสาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนะคะ แล้วเราก็ ทำ X ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัดไหม อย่างนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหมเลยจ้า นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็จะได้แล้วดอกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ทำเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ เป็นรอบอก อย่างนี้ค่ะ ที่แรกแอดมินก็จะต่อแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นแบบนี้ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูดอกต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อนะ สำหรับวิธีต่อนะคะ พอแอดมิน เอ่อ พอเพื่อนๆทำได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็โซ่ขึ้นมาสามอย่างนี้แล้วเนาะ โซ่ขึ้นมาสาม แล้วต่อไปเพื่อนๆก็เอาชิ้นงานชิ้นหลังมานะคะ แล้วก็ ตรงนี้ค่ะที่เราเอ่อทำโซ่ไว้สามอย่างเงี้ยค่ะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ชัด อย่างนี้นะคะ ตรงที่เราทำไว้ตรงนี้ค่ะ โซ่สาม ตรงนี้เนาะ แต่ว่าเราเกี่ยวมาข้างหลังค่ะ เราเอาข้างหลัง เห็นนะคะ แล้วเอาข้างหลังนะคะ เราเอาข้างหลัง พอเราได้โซ่สามแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาโซ่อย่างนี้ค่ะ ข้างหลังนะ เกี่ยวให้ได้สองเส้นนะคะ เกี่ยวให้ได้สองเส้นแล้วก็ดึงรวบหมดแบบนี้ แล้วต่อไป เพื่อนๆก็ทำ F นะคะ เพื่อนๆจะเอา F สามหลักหรือจะเอาสองหลักก็ได้ใช่ไหม เอ่อ ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดอกใหญ่หน่อยเราก็เพิ่มเป็นสามนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ แล้วเราก็ทำ F ในหลักต่อไป หลักนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่สาม พอโซ่สามเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ อันนี้ข้างหน้ากับข้างหน้านะคะ แล้วก็พลิกงานมา พลิกงานงานแล้วก็นับขึ้นไป แล้วก็จะได้แบบนี้ โซ่สามแบบนี้ แล้วเราก็รวบหมดอย่างนี้นะคะ ทำเป็น C นะคะ แล้วก็พลิกงานมา แล้วตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ก็ทำ F สองหลักหรือสามหลักก็ได้นะคะ แต่ถ้าสองก็จะ จะดอกเล็กหน่อยนะคะ ก็คือตรงนี้จะเล็กหน่อย แต่ว่าแอดมินขอเปลี่ยนเป็นใช้สามหลักนะคะ ใช้ F สามหลัก มันจะง่ายกว่า แล้วมันจะสวยกว่า แล้วมันดูเด่นกว่านะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆก็ทำ F เออ ใช่ ทำ F แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำ F สามหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ก็จะได้แบบนี้ต่อแค่สองนะคะ สองหลัก สอง สองดอก สองกลีบ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อนๆงงไหมคะ ถ้างงคอมเมนต์บอกนะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำ F เหมือนเดิม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วต่อไปก็ทำ F ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกงจักรไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำโซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม แล้วก็ทำ F อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สอง สาม แล้วก็ทำ F ก็จะได้แบบนี้ค่ะ วิธีต่อนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ วิธีต่อเหมือนกันเลยค่ะ กับตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ ตรงนี้กับตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ เดี๋ยวจนถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ แต่สำหรับแอดมินนะคะ ก็ทำไว้แล้วหนึ่งแถว นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่ต่อไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูเอ่อ เอ่อตอนต่อไปนะคะ ว่าแอดมินจะถักถึงไหนนะคะ